สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้เราก็มาเบิ่งสถานการณ์แม่น้ำโขงกันครับ แม่น้ำโขงที่อำเภอเขมราฐครับพี่น้อง อยู่ที่ท่าประชุมพี่น้องนะครับ สถานการณ์น้ำโขงขึ้นครับฝนตกสองมือครับ สถานการณ์ตอนนี้ครับพี่น้อง ครับบรรยากาศฝั่งลาวครับพี่น้อง ขึ้นหลายครับพี่น้องขึ้นประมาณขึ้นประมาณ หลายครับพี่น้อง ท่าประชุมครับพี่น้อง สถานการณ์น้ำโขงตอนนี้ครับพี่น้อง ขึ้นเกือบถึงบันไดแล้วครับพี่น้อง ตะกี้ไม่ได้ขึ้นบ้านนี้ครับพี่น้อง ขึ้นเร็วแห้งครับพี่น้อง ฝนตกประมาณสองสามมือครับพี่น้อง ที่ท่าประชุมครับอำเภอเขมราฐครับพี่น้อง จังหวัดอุบลครับผม
พญาสลินลำหัวแหลมมันได้เนี่ย
นี่ครับเขาเจ้าก็ย้ายเรือขึ้นมาเรื่อยครับตามน้ำขึ้นเขาเจ้าก็ยับเรือขึ้นมาเรื่อย
ลำนั้นยังงามแล้วไหลหนีหมู่ว่า เอาไว้ในห่วยเพื่อซื้อน้ำหนองเด้อ
นี่แหละครับ สถานการณ์น้ำโขงขึ้นครับพี่น้อง แม่น้ำโขงครับอำเภอเขมราฐครับพี่น้อง
สลิงขาด สลิงก็ใช่ขาดขาด
ครับเพิ่นเอาหัวเรือลงมาหาปลาครับพี่น้อง บรรยากาศ แม่น้ำโขงครับพี่น้องแม่น้ำโขงขึ้นครับ ครับผมคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับพี่น้องสวัสดีครับผม